สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาที่ร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะ เราก็จะมาถามได้หวยตัวไหนนะคะ งวดนี้ 16 กันยายน 63 ค่ะ มากับเจ๊แดงแล้วก็พหัสนะคะ นั่งกินส้มตำแล้วก็ปลาเผาอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหา ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนกชาแนลด้วยนะคะ
ข้าวปุ้นหาดใหญ่ครับหมู
เดี๋ยวเราเดินไปหาเจ๊แดงก่อนกินก่อนนะคะ
ของ
ค่อยเอาหวยนะคะ ค่ะ โอ้ตาย
22 เมตรเนาะ ยังยืนยันคำเดิม
กินก้อนกินก้อนค่อยเอาเลข
เจ๊แดงกินโชว์
มือลุยเลย
อาหารน่ะ
อืม
ต้องผมใหม่เบ้ย
5 6 7 8 8 15 บาทลูก
ทรงผมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
ทรงผมใหม่ สวยไหมคะ
สวยแล้วเนาะ
สวยมั้ง
สวยค่ะ
กินโซ่กินโซ่
พหัสชาแนลค่ะ เสื้อกระสกรีนพร้อมดี
มือเด้อนี่
ค่ะ
เนี่ย
กินก่อนเนาะค่ะ ค่อยเอาหวย
เอา
ปลาเผาก็ตัวใหญ่ๆ
กินโซ่ กินโซ่กินโซ่
หุ่นน่ะ แซ่บปะ
ครับ
ตำป่าทะเลนะคะ
กินกับผัก
มีปูกุ้ง ปลาทะเลดิบ นะจ๊ะ
หิวนะมัน
ขอเบิ่งอีกจะคำนะ
ปูดิบนี้
อ๋อ กุ้ง
ไปกินกุ้งให้เบิ้ง
ซื้อมือลงแม่ นิดหน่อยเนาะ
เออใส่มือโหลดเพิ่นแสบ
ไม่คือใส่มือว่าผหัดว่า โอ้ย
<laughs>
กินกุ้งโซ่กัน ไม่ ผู้ใดผู้ดีก็กินบ่ได้เด้ คนบ่มี
หา
<laughs> คนบ่มีเลยมือได้
พอยบ่มีก็เลยสาใส่มือดิ
อืม
โอ้แสบค่ะแสบ
อืม อืม
เมนูเยอะแยะเนาะค่ะ
อืม เอาของกัน
ค่ะ
อันคนเต็มร้านก็บ่กล้าเลยเนาะ
ค่ะ
คนบ่มี ว่าง ปอดคน
รอก่อน
ตำปลาทะเลของเพื่อนพี่ ปลาทะเลเหมือนกัน
ดำบ่กล้องดำบ่
ปลาทะเล
ร้อยนึง
100
พิเศษพิเศษเมื่อนี้บ่มีถอยนึงเลย
มันหนาขึ้นอืดแล้ววะ
อันนี้ของลาเสร็จแล้วลูก อันนี้ตำปลา
อยู่หนาโรงพยาบาลไส้บ้านเนาะค่ะ
เดี๋ยวเรายังออเดอร์ยังมากเลย
มันสิไป
มากินได้
เครื่องไม้ก็ยืนยัน
เอาวันนี้ให้ไหม
เอาก็บอกคนเดียวตำทะเลซุปก็ตำมันธรรมดา
ครับหมูตกโคกครับผม
<laughs> ค่ะ
จากเลขมงคลเนาะเลขที่เฮ็ดกันไว้แต่ละเที่ยวก็ได้ตอนรอบนี้เฮ็ดเมื่อคืนนี่ตี 3 เรียนขึ้นนี่
งวดที่แล้วเขาบนข้างล่างไปแล้วเนาะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วล่างออกบนบนออกล่างครับ
เขาล่างเขาบน
แมนแมนเขาทั้งสองหมอง
ก็วิ่ง
โอ้ยแน่นอนเลย
ครับก็วิ่งครับวิ่ง
เจ๊แดงกระถูกทั้งบนทั้งล่าง
ครับวิ่งถือเบอร์เลยครับให้วิ่ง
ครับ ครับผม
วิ่ง8วิ่ง9เพราะจับงวดที่แล้วจับเลขให้ตัวนี้เนาะอันคุยกันเนาะ
แมนครับผม
จับให้9 7 8 1 4 ตัวครับจับให้ 4ตัว
แมน แมนเจ๊แดงยังบอกว่าวิ่นได้เลยในนี่
งวดที่แล้วคือเล่นกันได้เบิดเลยนั่นนี่ครับผม
จับวินวิน
แล้วรอบนี้จัดออกมาก็น่าสิบ่แตกต่างกันไปหลายถ้าบนนี่เนาะ บน ถ้าเด่นนี่ก็สิยังอยู่ตัวเก่าอยู่ครับเด่น
จับต่ำๆนกหน่อย
8ครับผม
ให้เพิ่นเห็นนำ
เด่น 8คือวิ่งได้เลยครับ8ตัวนี้ วิ่ง8บนถ้าลอง6งวดนี่ เด่น8ลอง6ถ้าจับคู่เป็นแนวทางแม่หมูสิจับให้ลักษณะนี้ครับ8 6 8 7
80น่ะ
มันสิมี8 8ที่เฮ็ดไว้เนาะ8 6 8 7ครับ พอเดิน6อยู่แล้วนะ60 80พวกนี้ คือ
อันนี้ก็80เท่าไหร่
ครับผม8
อันนี้
6 7ครับเดินได้เลยเลขอยู่นี่
บนมันนี่ครับเนี่ย
นี่บนครับ ถ้าเดินลักษณะ8อันนี้เด่น8ลอง6 8 6 8 7 6 7ที่มี60ครับ4ตัวนี้เลย อันนี้บนพอล่างนะครับเนาะล่างเฮ็ดออกมาเมื่อคืนนี่นอนเล่นอยู่ตี 3บนรับ เลข ค่าเด่นนี่ก็สิตัวเก่าแล้วครับ เด่น7ตอนรองมันสิเปลี่ยน รอง0ครับถ้าวิ่งก็ได้เลย7
ล่างครับนั่น
อันนี้อุ้ยล่างครับล่างล่าง ล่างครับตัวนี้ล่าง ถ้าออกมา มันก็สิมีจับคู่ให้เนาะถ้าเป็นแนวทาง70 73 74ไอ้ 74ถ้าตัวที่มากเดียนสกาวมากผมก็มากงวดที่แล้วนี่ตัวนี้อาจจะลอยมาแล้ว
ค่ะ74จ้ะ
เดือนสกาว
73 74ครับฟังงวดที่แล้วมันมา ครับ อันนี้ล่างเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ามันหนาสีนี่โพด เด่น7รอง0 70 73 74อันนี้ล่าง
ครับผม
ถ้าเลข หันเขาล็อกมาเลขตัวเก่าหันถ้ามันสิบ่หนีจากเข้าเนาะเลขที่เขาล็อกมามันสิอยู่ลักษณะนี้ถ้ามันล็อกมานี่ ถ้าเลขล็อกมาเนาะสิเป็น90 95 96ที่จะลอยเข้ามาได้ อันนี้คือ
ถ้าเก้าอยู่ก็สิมาตัวนี้แล้วเนาะ
ถ้าเก้าอยู่สิมีตัวนี้เลยเขาจะเป๊ะเลยครับ
96 95 90
ถ้าเก้าอยู่ ถ้าบ่อยู่ก็สิเป็นตัวนี้เลย8กับ6 หันหัวกลับทันที
96 8
ครับ
เอาไว้เฮา
นี่ครับ เสียงดังเนาะ
ครับ
<laughs> มัน
ถ้าเลขลอยมา
เสียงเพิ่นตัดต้นไม้
มันเดือยต้นใหม่นะครับเนาะ
ถ้าเลขลอยมาตัวนี้
ครับผมถ้าเพิ่นเอาไว้คือเก่าสิอยู่ประมาณนี้
หน่อย
อืมถ้าเก้า
คนละสองร้อย
สิงวดนี้
ยังอยู่กับสิยังเก้านี่เนาะ
คนละสองร้อย
ถ้า
เออ95เดือนสกาวงวดก่อนนี่เพื่อนนี่
ครับ
ลมพัดเนาะค่ะ
ถ้าเอาล่างเลย ถ้าเฮ็ดงวดนี้
แต่เจ๊แดงได้มา375 375วิ่นเอาก็ได้
75 ครับคือวิ่นได้เลยเลขที่เฮ็ดไว้67 68เด่นเลยครับ
บ่มาโดดแล้ว
แล้วพ่อค้าว่าเลขล็อกบ่
มันจะ
เจ๊แดงคำนวณนะคะ
ครับงวด เมื่อกี้นี่ไหมล็อกบ่
บ่เหลือครับ
ล็อกเนาะผมว่าเนาะ
จัดเก้ามาให้โดยเฉพาะเลย
เออ 95โตเว้ย
เอางวดนั่น งวดว่างหันเด่น8ร่องเก้าเห็นบ่
ครับ
เออแมน
เออ
คือแต่ว่า
เด่น8ร่องเก้า
ในสูตรของแม่หมูน่ะมันก็เข้าตามสูตรมันแล้ว8ร่องเก้าครับมันก็เข้าตามสูตรอยู่แต่
แมนครับผม
ว่ามันก็มาตามสูตรของมัน
ตัวเด่นกับตัวรองมานำกัน
แม่มันเข้าสูตรเลยบาทก็7ยืนล่างมันก็เป็น97บ่
ครับผม 97หลัง
ครับก็คือเฮ็ดไว้ให้3 4ตัวก็แล้ว1 7 9 8 บ่ล่ะ
7กับ 1
มันก็เข้าสูตรอยู่
ยืนล่าง
ครับผม
สูตรแม่หมูตกคกแต่ว่าคนก็มีแต่ว่าล็อกแต่ว่า ผู้เพิ่นเฮ็ดไปเพิ่นอาจสิว่ามันล็อกบ่แต่ว่ามันเข้าสูตรผมอยู่นะ
อืม
อ๋อครับ
มันเข้าสูตร
เราเข้าสูตรเฮาพอดีเลยเนาะ
มันเข้าสูตรเฮา
เราเข้าสูตรเฮาพอดีเลย
คือรอบนี้ก็ ล็อกในส่วนในงวดที่แล้วนะให้ไปว่า
ขึ้นแล้ว
งานอยู่
งวดนี้เน้น8มัก8แห้ง
18
8นะท่านผู้ชม
งวดที่แล้วมัก7 งวดนี้มัก8 แห้ง
เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
ครับผมเนาะ
16 กันยา
ต้องเจเดีย
ค่ะ
63 เนาะ
เลขก็บ่หลายตัวครับ
งานครับผมแมนอยู่ครับ
ในการเสี่ยงซื้อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แนวทาง เออ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางบางทีเราก็ไม่ถูกทาง
ครับผม
บางทีเราก็ถูกทาง
<laughs>
<laughs> งวดก้อนถูกทางโอ้ย ทั้งบนทั้งล่างจัดไปเจ๊แดง
ค่ะ
ถูกทั้งบนทั้งล่าง
นี่นะครับในหนังตัวมันไหมากครับผมวิ่ง 8 ลอง
ไม่รวยก็ช่วยไม่ได้
6ครับผม8 6 8 0 6 0 9 7ครับผม
พิจารณาเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมคือตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของ
ค่ะท่านผู้ชม
นอกจากที่เป็นแนวทาง
ล่างเพิ่นก็ให้มา 7 นะคะเด่น 7รอง0 วิ่ง 7นะคะ
อย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์และเดือดร้อน ค่ะท่านผู้ชม
ลืมนะครับผมติดตาม
ก็จะเป็นจับ
ก็จะ
กดไล
คู่ให้เป็น
อยู่ให้
ค์กดแชร์ครับ
แนวทางนะคะก็
เก็บไปเลย
เจอกันคลิปหน้าครับ
70 73
สูตรมากเนาะ
ผมสวัสดี
74 เนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
อันนี้สำหรับล่าง
ถ้ามันจะมาถ้าเก้าจะมาก็คือตัวนี้แหละท่านผู้ชมถ้ามันจะลอยมาเลขลอยนี่คือเลขลอยเพิ่น
บนอยู่ไหน อันนี้เป็นบนเนาะค่ะบนวิ่ง
ถ้าสิลอยมาอีก
8เด่น8รอง 6จ้ะ
อันนี้คือเลขล่าง
วิ่ง 8เด่น 8 รอง6
ล่างเด่น 7ล่อง 0 7ยังอยู่คือเก่าเอาเจ๊แดงฟันธง73 วันนี้เอา
นะคะ บอส่วนกัน
73ค่ะท่านผู้ชม
จับคู่ให้เป็นแนวทางนะคะก็จะเป็น
โอ้ดังรถเดือนวันขึ้นว่าดัง
73 ฟันธง
86 60 80 67นะคะ
ถ้ามา 7ก็คือ73
สำหรับ สูตรหวยร้านแม่หมูตกครกเนาะค่ะ
ว่า บนบ่ล่างก็ซื้อล่างซื้อบนนี่แล้วเจ๊แดง
ค่ะ ไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
เอาท่านผู้ชมโชคดีแล้วค่ะเด้อโชคดีกินข้าวอิ่มแล้วคนบ้าจะกลับได้อบัดนี้
ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสีนก
โดนแล้วโดนแล้ว
Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆค่ะ
ลุงน้อยอันหนามาดู